ก็สวัสดีนะครับพี่น้องครับนี่กับ
เนี่ยพระอีตู
แต่เขาอีตัว
บรรยากาศยามมื้อเช้า
งามหรอ
ที่รอใส่บาตรครับ
ฮะ
งามหรอ
งามเลยเพิ่นน่ะ
ตามภาษาบ้านนอกนะครับเนาะก็นี่มานั่ง
เจ้าวันมัน บ่กอง
ไหนวะ
คุยกันอยู่สี่แยก
วันบ่กอง
ไปปูอยู่ทงพุ่น
ก็แนวใส่บาตรเฮาครับก็ นี่ครับ มีปลาดุกนะครับเนาะ แล้วก็ อาหารแบบพื้นบ้านครับพื้นบ้าน แมงกีซอนซ้อนขัว แล้วก็ดอกไม้ขนมหวานครับพี่น้อง
ไฟใหม่
แล้วก็น้ำขวดนี่นะครับของใส่บาตรเฮา ก็เป็นวิถีชีวิตของ บ้านนะครับเนาะหมู่บ้าน บรรยากาศเพิ่นก็ นี่แหละครับตามเห็นครับผม
เจ้าหนึ่งเอาถุง เอาไว้
เป็นบรรยากาศนอกเนาะพี่น้องเนาะ
ทายเอาไว้ทายเดินไปหาแล้วอันหนักทายรถ
<laughs>
ทายฟิว ลงทงเขาจะทายอันฟิว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้อนี่กับบรรยากาศบ้านนอกครับเงียบสงบ ครับก็เป็นบรรยากาศบ้านนอกนะครับเนาะ
การกล้วย
ให้พี่ให้น้องได้ชมครับก็
โอ้นักมวย
ครึ้มๆฝนตก
การกล้วยไปวะ
ก็นี่ก็มาถ่าหลวงพ่อครับมาใส่บาตร
โอ้ผมแม่นี่เราแม่
พี่น้อง
บ้าน แม่นี่เพิ่นทำงานเขาอยู่ มา อย่างนี้มันนำมัน
ครับ
โอ้ยเขาแน่เกียรติใจได้
ของใส่บาตร <laughs> เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ
คนที่มาอีก
พายุมันเข้าเนาะ
อายุเขาก็เดียว
จังว่าหนีมาล่ะ
บ่
พระมาแล้วครับ
เอาบอกว่ากิน
ตัวกันแต่หลวงพ่อยังบ่ไว้ใจเจ้าของ
เด็กเคยมันก็เคย
แต่ว่าเจ้าของเนี่ยสิ
02
บ่เต็มบาท
วันนี้ว่าเต็มแบบ
อ๋อ
เราคือว่าสิเต็ม
วันนี้สิตัวแล้ว
นี่เรียกเขียว
ก็
ไปดอกไม้ ไปบอกคนอยู่กรุงเทพว่าใส่น้ำใส่ดอกไม้
อภิวานทนาสีเลสาเนจังวุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขัง พระลา เอิ้นไปกินไปกินต้มเลย
ฮะ
กินประเภทนั้นหลัดเนาะ
โอ้
เฮ็ดอยู่บ่
ไอ้วันเอื้อนละเอื้อนไปสันสอง
เจ้าเพชร เออแต่ละชากัน
เจ้าพร้อมกันเนาะ
เอาเพิ่นกวนอยู่พุ่นบ่
แม่บ้านเพิ่น
บ้าน
บ้านเฮามันก็ช่วงนี้มันก็เลย ดีละเว้ยก็ดีกัน
ยืนแต่
บ้าน
บ่
ต้นบักเพิงเขาอยู่
เป็นของกันมันบ่
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ไปเริ่มเอาออกไป
บ้านเฮานะครับ พี่น้องเนาะก็
ไม่ปอง
มีพระองค์เดียวเนาะครับเนาะ
ร้านไง
ก็
ร้านไหนร้าน
ตักบาตรใจบุญก็นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านนอกเฮา
งาน
ก็เรียบง่ายเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ดีมีแรงมีโชคมีลาภสุผู้สุคนครับผม
มื้อนี้
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
46เอาบ่ตัวบ่
นะ วัดเราก็13 แล้ว
นี่หน่อย มันแม่ไปหน่อย
มาแล้วก็ตัวกัน13มา
บ่ตัวกับ13พะนะเอา
<laughs> 13มันออกยากเด้เลย
คืออายุ
เนาะมันแดกยากกว่ากัน13เนาะ
มัน เออมันออกยาก
ไม่ออกอีหลีเนาะ
แม่น
แล้วอื่น
เราหัวใจล้มเหลวว่า
ออกอีหลีดิ
ครับ
ทำแผง
เออ
ทำกันก็เขานี่ล่ะ
2 ทุ่ม
03 เกิด 03
อภิวานทนาสีเลสาเนจังวุฒาปจายิโน
61
พอตัว
จัตตาโลธา
13
น้
<laughs>
มาวั
องอาเย่บักนนคนเยี่ยมก็ตาย
ตานติอายุวันโนสุขัง
ตัวแบน
พะลัง
อ๋อตายเมืองหน่อย
ตายเมื่อคืนนี่2 ทุ่ม 40
โอ้ หัวใจล้มเหลวเลย
เออแล้วหัวใจล้มเหลว
อยู่หนองบัวลำพูเด้อแล้วเฮ็ดสวนเฮ็ดให้อย่าง
อันไม่อยากมาหาลูกบ่ค่ะ
ครับ ครับก็วางซั่นล่ะครับ
ว่างซั่น
เรียนเปิดแล้ว
<laughs>
เรียนบริขี่จักรยานอ้อมบ้าน
โอ้ ยขี่จักรยานอีก
โอ้ ยฝนตกก็ไปแข่งได้น่ะนักนี่
ว่า
เก่งหลาย
ฝนตกก็แข่
เอาเขาคนเก่งเนาะ
ผู้หญิงอะไรเราผู้ชายหมดแล้ว
งว่าขี่จักรยานบักผู้ชายไป
สุดยอดแล้วมันยุบ
ว่าสองโอ้ยลูกที่ผมเนาะโพดเนาะโพดเลยว่า
อันนั้นมันขี่จักรยานยกล้อขึ้นเด้ ห้ามเลยยกล้อขึ้นตายดักแนว
<laughs>
เฮ้ยไม่อยาก
ก็นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮานะครับเนาะ เพิ่นก็มีพระองค์เดียว
ฝนแต่มือต้องมือนี่ล่ะเดี๋ยวก็หมดแล้วฝน
ครับ ก็ให้ชมบรรยากาศบ้านนอกนะครับเนาะนี่ก็มาถึงบ้านแล้วครับ นี่ก็เป็นบ้าน ที่ ไปต่างจังหวัดเนาะครับเนาะก็พอได้อยู่ได้เซา พอได้ไปมาต่างจังหวัดก็ได้อยู่ได้เซา มีแรง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ สุผู้สุคน ขอให้โชคให้ลาภให้อยู่ให้มาน อันนี้แหละครับก็ปลูกต้นไม้ไว้ดอกไม้ไว้ ก็ให้มีโชค ครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกก็เงียบสงบ กะ คนก็บ่ได้เพ่นพ่านนะครับ เงียบสงบอีหลีบรรยากาศ ตื่นยามมื้อเช้า เป็นวิถีชีวิตนะครับ อีกจักหน่อยก็ พากันไป ทำการทำงานหน้าที่ไผหน้าที่มันก็ เงียบเบิดมื้อ ก็สิได้เบิ่ง รีวิว บ้านให้อีกรอบนะครับเนาะ ก็นี่นะครับ ก็คนบ่อยู่ก็รกแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เฮ้ย สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ <laughs> บูฝนมาเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ฝนมา โอ้ฝนเถอะวะ
ไปไหนไปวัดบ่
เอ้ยเอ้ย3937เอ้ย
จัดจัดจัด
จัดเลย
<laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากกันเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆเฮาสิไปเฮ็ดหยังก็ติดตามนะครับเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาปลาไปปล่อย มีปลาซื้อปลามากับ นั่นมาสิไปปล่อย อันนี้แหละครับกับบ่มีหยังเงียบสงบ ฝนก็ตก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพาจากเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ